เอาเข้าแถวเข้าแถวตามที่เมื่อกี้
ไม่ได้เป็น
เริ่มต้นไปตองไปตอง
วันนั้นเป็นทรงจิสุนะวันนี้เป็นสับปะรด
เอามองมองกล้องหน่อยคิดมองกล้อง
ประเด็นคือคิดได้ไงคิดได้ไง เก่งใจมา
ค่ะ
อ่ะถูกเลยจ้า
กล้องเขาหน่อย
ต้อยวางนะ
อ้าวใบตองอ๋อเดี๋ยวเอา เอาเดี๋ยวก่อนเอาเดี๋ยวก่อน
หนึ่งสอง
เออเหมือนเห็ดเหมือนกันนะ
เออเหมือนหัวเห็ดเลย
เห็ดปะเห็ดดีกว่า
เขาจะเป็นสับปะรด
เห็ดเหรอเห็ดหอม
สับปะรดมันต้องฟูฟูว่า
อันนี้ไม่ฟูเหรอคะ
ยังไม่นะ
อ่ะยังไม่ฟูเหรอ ก็ได้ เป็นหัวเห็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่ถ่าย
หนึ่งกล้องนี้หนึ่งสองเฮ้ยพี่สาชอบชอบผมตรงนี้มากเลยค่ะ
เดี๋ยวพี่หน่อยจ้ะ
โอเคค่ะ นี่ไงกล้องนี้นี่ไงกล้องนี้
คิมมี่
อ๋อ
คิดดูนะตอนมาถึงทำอย่างเงี้ย แล้วพอมาเป็นทรงป้ามากเลยตอนที่ผมยาวก็บอกให้ตัดสั้นพอตัดสั้นก็
ออกจะวัยรุ่นคิมมี่
เนี่ยค่ะ
แล้วเขาพูดว่าอะไรบ้างเขาบอกว่าพี่อาสาต้องทำผมตรงเพราะว่าถ้าเผื่อทำอย่างเงี้ยมันฟูแล้วมันเหมือนหมู
ลายอ่ะ
อย่าเกา
ไม่ได้เกา
เอางี้แล้วถ้าเผื่อใครเห็นเกาถ่ายรูปให้พี่เป็นหลักฐาน
มีคลิปเลยแล้ว
กล้องเลยแล้วส่งให้พี่ส่งเข้ามา
พี่เดี๋ยวตรงไหนพี่จะตรงไหน
นี่ไงเนี่ยใช่
นะแล้วแล้วเผื่อจากกล้องใครบ้างเอามารวมกันจะได้รู้
ทำเป็นมิวสิกวิดีโอ
เอาอันนี้
อยากเกาขา อยากเกาขา
เวลาเวลาคิมร้องเพลงไว้ใจได้กา มันจะมีอยู่ท่อนหนึ่งท่อนรวมใช่ไหมคะ หนูจะร้องท่อนรวมหรือว่าหนูจะไม่ร้อง
ไม่ร้อง ยกเว้นครั้งสุดท้าย
รู้ถูกเหรอ
ไม่ร้องแล้วแต่บางครั้งก็ร้องบางครั้งก็ไม่ร้องใช่ไหมคะ
ไม่ร้อง
ไม่ร้องค่ะ
ไม่
ร้อง
แต่หนูว่าหนูร้องทุกครั้ง
ก็ร้องซะส่วนใหญ่อะ
ตกลงร้องไม่ร้องคะตกลงคือ
ท่อนรวมอ่ะเขาไม่ค่อยร้องเขาจะเอาไมค์ลง
ใช่
จริงใช่
แล้วมันจะเป็นเสียงคอรัสใช่ มันจะเป็นเสียงคนร้องรวมๆใช่ไหม
ไม่แต่มันจะมีเสียงคิม
แล้วอีกท่อนหนึ่งค่อยเป็นท่อนของหนู
ทะเลาะกันบนรถอ่ะ
เห็นไหม
ผู้จัดการคุณลาลา
จับอุ้มเด็กอุ้มไม่ไหวหรอกหนักเกิน
อ่ะต่อ
อ่ะจัดไป